ใกล้เทศกาลตรุษจีนแบบนี้ เข้าครัวกับ ยู เอฟ เอ็ม จะชวนทุกคนมาทำเมนูปุยฝ้าย จากแป้งปุยฝ้ายสำเร็จรูปตรา ยู เอฟ เอ็ม ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลย เริ่มแรกเทแป้งปุยฝ้ายสำเร็จรูปตรา ยู เอฟ เอ็ม ลงชามผสม ตามด้วยไข่ไก่ และน้ำส่วนที่หนึ่ง ใช้ตะกร้อคนผสมให้พอเข้ากัน เปิดเครื่องและตีด้วยความเร็วต่ำหนึ่งนาที ตัดอ่างผสม แล้วตีต่อด้วยความเร็วสูงสุด ห้าถึงหก นาที เมื่อครบเวลาตีต่อด้วยความเร็วต่ำ ค่อยๆเติมน้ำส่วนที่สองลงไป เมื่อทยอยเทน้ำหมดแล้วตีต่อด้วยความเร็วสูงอีกหนึ่งนาที เนื้อแป้งที่ได้จะมีความข้นและเนียน หากใครอยากได้สีสันลวดลายต่างๆ สามารถเติมสีผสมอาหารเพิ่มลงไปได้ บีบส่วนผสมของแป้งปุยฝ้ายลงบนพิมพ์ที่เตรียมไว้ ระหว่างนั้นต้มน้ำให้เดือด แล้วนำไปนึ่งด้วยไฟปานกลางค่อนไปอ่อน สิบห้า นาที เมนูปุยฝ้ายจากแป้งปุยฝ้ายสำเร็จรูปตรา ยู เอฟ เอ็ม พร้อมเสิร์ฟ ทำง่ายขายปัง